ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่สนามสนามการแข่งขันความเร็วกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีผู้เข้าแข่งขันกันอยู่ทั้งหมด กี่คู่สามคู่ด้วยกันนะครับ นี่คู่แรกคู่ที่สองนะครับสามโอเค เรามาเจอกันเลยว่าใครจะมีความเร็วกว่ากันนี่ใครจะเป็น
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์โอเค
อันนี้สี
สีเขียว
green
green
brown
brown โอเค เริ่มกันเลย Battle one two three four ว้าว มาแล้วครับ โอ้โห ดูก็ช้ามากเลยทุกคนนี่
ชวนเยี่ยมชวนเยี่ยม
เส้นชัยอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ตามมาติดๆแล้วนี่ใครแซงก่อน ดูเหมือนว่าเจ้า
green
green สีเขียวจะแซงมาแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้เอ๊ะจะโอ้โหโอ้ไปแล้วทุกคนนี่
Brown สู้สู้
เอาสู้สู้ brown สู้สู้
Green จะถึงแล้วถึงแล้วจะถึง
green ไปแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคทุกคนชัยนะไปแล้ว
ว้า
เย
ว
้โอเค คู่ต่อไปปล่อยมาเลยทุกคน
ปล่อยเลยใช่ไหมคะ
คู่ต่อไป
Yellow dog
โอ้
Red dog
red dot yellow
Dog
มาเลยมาเลย มาเลยสนามเราพร้อมโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ให้ตายซีโรบินโอ้สุดยอดมาเลยเก่งจริงเจ้าสองตัวนี้โอ้เย้
โอ้ เฉียดฉิวมาก ติดเราด้วยติดเราด้วยโอ้โหโอ้โห้
โอ โอเค คู่ที่สาม
นี่ตัวนี้ชนะ
ตัวนี้ชนะ
คู่สุดท้าย
โอเค คู่สุดท้ายนะครับ
Buffalo
Buffalo one โอเค Buffalo one two three มาเย้โอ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 ้มาแล้วมาแล้วโอ้โหเย้
โด อ๋อตัวนี้หางขาดก็เลยแพ้
ตัวนี้หักไหมนี่โอเคนี่คือผู้ชนะของเรา
ตัวนี้หางด้วน
เย้
แพ้ไม่เป็นไรนะเรา
โอเค นี่คือผู้ชนะของเรา
เราหางขาดนะ
โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ